ตามมาครับพี่ขนมผิง นี่แหละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่นี่ไปก่อนนะครับ
อืม
ว่าแต่แล้วพี่ขนมผิงบอกพ่อแม่พี่ว่าไงอ่ะ
คือพี่ยังไม่ได้บอกเรื่องท้องหรอก พี่บอกแค่ว่าพี่จะย้ายออกมาอยู่หออ่ะ
อ๋อเอ้ยพี่แล้ว พี่มาด้วยทำไมเนี่ยนี่มันบ้านผมนะครับ
บ้านแกงั้นเหรอ ฉันไม่เห็นมีใครอยู่เลย ไหนพ่อแม่แก
อันเนี้ยมันเป็นบ้านหลังเก่าพ่อกับแม่ผมอ่ะย้ายไปแล้วเขาเก็บบ้านหลังนี้ไว้ให้ผมตอนเรียนจบระหว่างเนี้ยผมก็เลยจะให้พี่ขนมผิงมาอยู่ที่นี่กับผมก่อนผมจะได้ช่วยดูแลพี่ขนมผิงไง
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปเก็บเสื้อผ้ามา
อ่ะแล้วพี่จะไปเก็บเสื้อผ้ามันทำไม
เอาฉันก็ต้องมาดูแลขนมผิงสิ
<laughs> พี่ไม่ได้ยินเหรอครับว่าผมจะเป็นคนดูแลพี่ขนมผิงเอง
แต่เนี่ยมันแฟนฉันและลูกในท้องอ่ะก็อาจจะเป็นของฉันด้วย
ผมไม่รู้หรอกครับว่าลูกในท้องของพี่ขนมผิงจะเป็นของผมหรือของพี่อ่ะแต่พี่ขนมผิงอ่ะผมจะดูแลเองเพราะฉะนั้นลูกในท้องพี่ขนมผิงอ่ะผมก็จะดูแลเองพี่อ่ะไปเถอะครับ
ไม่ยังไงฉันก็จะอยู่ ถ้าขนมผิงอยู่ที่นี่ ฉันก็จะอยู่ที่นี่ด้วย
โอ๊ยเอาละเอาละทุกคนมีอะไรอ่ะไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะ ถ้าฉันคลอดเมื่อไหร่อ่ะก็เอาเด็กอ่ะไปตรวจ DNA แล้วจะได้รู้ว่าเขาเป็นลูกของใคร
แต่พี่ขนมผิงไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ลูกของผมอ่ะผมก็อยากดูแลพี่นะครับ
ฉันเองก็เหมือนกัน เธออยู่กับฉันเถอะนะ ฉันจะดูแลเธอและลูกเป็นอย่างดี
ทั้งสองคน พูดอะไรกันเนี่ย พวกนายทั้งสองคนยังเรียนไม่จบกันเลยนะ เอาล่ะ ยังไงก็ช่วยออกกันไปก่อนนะ ฉันอยากจะนอนพักแล้วอะไม่ไหวแล้ว
ครับงั้นเดี๋ยวผมจะเตรียมอาหารไว้ให้พี่นะ
ส่วนฉันจะรีบเก็บเอาเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวจะกลับมา
อยากทำอะไรกันก็ทำ
เฮ้ยนอนพักผ่อนเถอะครับพี่ขนมผิง
อืม เฮ้ย อืม โอ้ยโอ้ย กว่าจะออกปะโถ่คนท้องนี่มันถ่ายยากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เอ้ย
พี่หนมผิงผมได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้พูดพูดปาดปาดเป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นอะไร
แต่ผมได้ยินเสียงจริงนะ
เออน่าไม่ต้องสนใจเสียงนั้นหรอก พี่ไม่ได้เป็นอะไรจริง
ไม่ได้ดิครับเกิดมันเกี่ยวกับลูกอ่ะ
ๆมันไม่เกี่ยวกับลูกหรอก
แล้วมันคือเสียงอะไรพี่ไปหาหมอไหมครับ
ไม่ต้อง พี่ขี้
อ๋ออ๋อ ขอโทษครับ
ว่าแต่ทำไมไม่ทำประตูห้องน้ำเนี่ย มันไอไอไงไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้นะครับพี่พี่เป็นคนท้องอ่ะเกิดพี่เข้าห้องน้ำแล้วเป็นอะไรไปอ่ะผมจะรู้ได้ไงช่วงนี้ก็ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ
เออ มันจะดีเหรอ โล่งซะขนาดนี้อะ
ไม่ต้องห่วงนะครับบ้านหลังเนี้ยไม่มีใครมาหรอก
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ มันรู้สึกแบบเขินๆอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย เจ้าของบ้านไม่ได้ชวนแท้ๆก็ยังหน้าด้านมาจนได้นะครับพี่
เมียฉันอยู่ที่ไหนลูกฉันอยู่ที่ไหนฉันอ่ะก็ต้องอยู่ที่นั่นดิถ้าแกไม่อยากปากแตกแกก็หยุดพูดได้ละ
ถ้าขืนผมปล่อยให้เด็กไปอยู่กับพวกก้าวร้าวแบบพี่อ่ะผมไม่อยากจะคิดเลยว่าเด็กจะโตมาแบบไหน
นี่แก สงสัยอ่ะแกจะอยากไปนอนอยู่โรงพยาบาลสัก14 วันก่อนเป็นโควิดใช่ไหม
โอ้ยทั้งสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย ถ้าในเมื่อเลือกที่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วว่าก็เลิกทะเลาะกันได้ไหมอ่ะฉันขอนะ
เธอจะมาขอให้ฉันเลิกทะเลาะกับไอ้นี่เนี่ยนะ
ถ้าพี่ขนมผิงขอผมทำไม่ได้ครับ
ถ้างั้นฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยถ้างั้นก็โอเค อาหารเสร็จหรือยังอ่ะพี่หิวแล้วอ่ะ
ได้เลยครับงั้นลงไปกินกันเถอะ
เออฉันเองก็หิวเหมือนกัน
ใครชวนวะ
อืม เออพี่ตี น้องอเล็ก เออมีอะไรกันเนี่ย
ก็พี่ขนมผิงท้องอยู่นี่ครับต้องมีใครสักคนคอยดูแลพี่ใกล้ๆ
พวกฉันอ่ะก็เลยจะไม่ให้เธอเลือกว่าเธอจะยอมให้ใครนอนด้วยและอีกคนนึงอ่ะก็ต้องไปนอนอีกห้อง
พี่ขนมผิงครับ ให้ผมนอนกับพี่นะผมจะได้ช่วยคอยดูแลพี่อ่ะ
เออ
ฉันดีกว่าฉันโตกับมันตั้ง2 ปีเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะนอนกับเธอจะดูแลเธอเอง
อย่างพี่เนี่ยนะจะดูแลอะไรพี่ขนมผิงเขาได้
ฉันทำได้ทุกอย่างแหละเพื่อคนที่ฉันรักอ่ะ
ผมเองอ่ะก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อพี่ขนมผิงเขาเหมือนกัน
หยุดบอกแล้วไงว่าเลิกทะเลาะกันได้แล้วขืนมาทะเลาะกันแบบนี้รู้ไหมว่ามันส่งผลถึงเด็กในท้องด้วยนะ
เออผมขอโทษนะครับ
เพราะแกคนเดียวเลย
เอาล่ะถ้าทั้งสองคนอะเป็นห่วงฉันมากขนาดเนี้ย งั้นก็ นอนด้วยกันทั้งสองคนนี่แหละ
ฮะ หมายความว่าเธอจะให้ฉันอะนอนกับเธอ พร้อมกับไอ้นี่เนี่ยนะ
เอาแบบนี้จริงๆเหรอครับพี่ขนมผิง
โอ๊ยถ้าเกิดใครไม่อยากนอนด้วยกันอะก็ไปนอนห้องอื่นเลยไป
เออผมไม่ไปครับผมจะนอนครับพี่
ฉันก็ไม่ไปฉันก็จะนอนกับเธอแม้จะต้องนอนกับไอ้เนี่ยฉันก็ยอม
อืมใครอยากนอนก็นอน ฉันง่วงแล้ว เฮ้ยอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
เอ้ยแกทำไมนอนก่อนฉันวะแกลุกขึ้นมาก่อนนะเว้ย
อะไรวะพี่ก็แค่เรื่องนอนเอง
ไม่ได้ฉันอยากลงไปนอนก่อนแก
โอ้ยแล้วแต่พี่แล้วกันผมไม่ลุกแล้ว
วันพรุ่งนี้ฉันจะนอนก่อนแกให้ได้
โอ๊ย ตอนเนี้ยเลิกพูดกันได้แล้ว
ให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทั้ง
ฉันอยากจะนอน
ฝันดีนะครับพี่ขนมผิง
ดวงใจผมไม่แค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออยู่เพิ่งยกคุณให้ใครทรัพย์สินเงินทองมันของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคนให้นามสกุลผมเป็นของคุณทั้งชีวานี้ยอมพี่ให้เลย
ฝันดีนะเธอ
เฮ้ย ท้องฟ้าสวยจังเลยนะวันเนี้ยถ้าเกิดไม่มีเรื่องบ้าเนี่ยก็คงจะดี
นี่นี่ยายหนูมาจากไหนหรอ
อะ คะหวัดดีค่ะ
หวัดดีป้าอยู่บ้านข้างล่างเนี้ยนะเห็นหนูเพิ่งมาใหม่ป้าก็เลยอยากจะมาทำความรู้จัก
อ๋อหวัดดีค่ะป้าหนูชื่อขนมผิงค่ะ
ชื่อขนมผิงอือหือชื่อน่ารักนะเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะป้า
ชื่อก็น่ารัก หน้าตาก็น่ารัก แต่ทำไมนะถึงอยู่กับผู้ชายสองคนในบ้าน <laughs> แสดงว่าไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยคนเดียวอะรวบสองเลยเหรอโอ้โหเด็กสมัยนี้มันสุดยอดจริงๆถ้าเกิดเป็นยุคสมัยป้านะผู้หญิงแบบเนี้ยเขาเรียกว่านางวันทองสองใจแลดล่านมีคนเดียวไม่รู้จักพอถึงกับต้องมีสองคนเลยเหรอเนี่ย <laughs> เก่งนะเนี่ยบริหารยังไงอะอุ๊ยแต่ไม่ต้องบอกป้าหรอกนะว่าทำยังไงอะพอป้าไม่มีวันทำแบบหนูหรอก
เออคือว่า
แล้วดูเหมือนจะท้องเล็กๆแล้วใช่ไหมเนี่ยแล้วรู้เหรอว่าในเนี้ยลูกใครอะ <laughs> นี่ป้าจะบอกให้นะยายหนูระวังนะพอลูกคลอดออกมาก็คุยกับลูกดีๆนะว่าคนไหนอะเป็นพ่อเดี๋ยวลูกจะงงนะว่ากูเกิดมาทำไมมีพ่อสองคนวะเนี่ย
ปิดเอาไว้ คบซ้อนมันลำบากใจ ก็เปิดตัวเขาเลยดีไหม ฉันพร้อมจะไป
เฮ้ยใหญ่ป้าทั้งบ้าน เธอให้ฉันไปต่อยไหมหรือว่าเผาบ้านเลยดี
เฮ้ยพี่ตีไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรหรอก
มันน่าโมโหจริงๆมันมายุ่งอะไรกับพวกเราวะ
พี่ขนมผิงพี่ไม่ต้องคิดมากนะครับต้าเขาไม่รู้ความจริงอ่ะเขาก็พูดไปเรื่อยของเขาอะครับ
ใช่ไม่ต้องเครียดนะเดี๋ยวจะเป็นอะไรต่อเด็กถ้าเกิดว่าอยากแก้แค้นอ่ะบอกฉันมาคำเดียวเดี๋ยวฉันไปจัดการไอ้ป้านั้นให้
ไม่ต้องหรอก แต่ที่ป้าเขาพูดอ่ะ มันก็จริงนะพวกเราจะอยู่ด้วยกัน3 คนแบบนี้ไปได้ถึงไหนกันล่ะ
ฉันอ่ะก็ไม่ได้อยากอยู่3คนแบบนี้หรอกนะฉันอ่ะแค่อยากอยู่กับเธอถ้าเธออยู่ไหนอ่ะฉันก็อยู่ด้วยแล้วแม้ว่าลูกในท้องของเธอจะเป็นลูกของใครอ่ะ ฉันอ่ะก็ยินดี
ผมเองก็เหมือนกันครับพี่ผมอยากจะรับผิดชอบพี่นะครับไม่ว่าลูกในท้องจะเป็นของผมหรือเปล่าอ่ะผมอยากอยู่กับพี่นะครับ
แต่ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน3 คนแบบนี้ได้ไงล่ะ
งั้นพี่ก็ตัดสินใจ เลือกใครสักคนเลยครับ
ใช่ ถ้าเธอจะให้ฉันไป ฉันก็ยอมไป ถึงแม้ฉันจะไม่อยากไปมากก็ตาม
ฉันเลือกไม่ได้หรอก ฉันเลือกระหว่างพวกนายสองคนไม่ได้หรอก อย่าให้ฉันต้องเลือกเลยนะ ฉันทำไม่ได้อะ
แต่ถ้าพี่ไม่เลือกอ่ะเราก็ต้องอยู่กัน3คนแบบนี้นะครับ
เออคือว่า ฉันเลือกไม่ได้จริงๆ ถ้างั้นเอาแบบนี้ก็ได้ ฉันขออยู่คนเดียวของฉันก็ได้
พี่ขนมผิง
เฮ้ยใครจะไม่อยู่กับเธอก็ช่างมัน แต่ฉันคนเนี้ยจะอยู่กับเธอเอง แล้วแกก็เป็นอีกหนึ่งความสุขของขนมผิงนะ แกจะไปหรือแกจะอยู่
นี่มันบ้านผมนะพี่ ผมก็ต้องอยู่ดิ
นี่ พี่ตีอเล็ก ถ้าแบบนี้เราก็ต้องอยู่กัน3 คนเลยนะ
แล้วทำไมจะไปสนใจคนอื่นทำไมฮะ พวกเราเข้าใจกันก็พอแล้วนะ
ใช่ครับพี่
นี่แก ฉันอะวันคู่ แกวันขี้ เข้าใจไหมสลับกันเป็นพ่อและแฟน
อืมเข้าใจครับ
โอ้ยอะไรของพวกนายกันเนี่ย
อยู่กับฉันได้ไหม
ไม่เอาเล่า ฉัน ขอตัวขึ้นห้องไปนอนก่อนนะ
แกเขาเป็นตายายในบั้นปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฝังร่างนี้ไปพร้อมกัน
<laughs> ไอ้พวกบ้า